ไปไม่วิ่งแล้วไปไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้วนะ ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว ไอ้เอาเอา โอ้ได้เหยียบหมากันมั้งแล้ววันเนี้ย ได้เหยียบหมาขาหักมั้งแล้ว ไอ้ดำจะวิ่งตามมาทำไมเนี่ย หื จะวิ่งตามทำไมกัน กินแล้วมันต้องตามแล้ว ดำ ไม่ต้องตามแล้วเนี่ยเดี๋ยวไอ้เสือมันกัดเอา เอา ไอ้เขียว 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 ดู ไอ้เขียว ยัง เขียวทำไมมันงี้วะ ไอ้เขียว ไปไล่งัวเขาทำไมน่ะ ไอ้เขียวไอ้เขียว ยัง เขียวเขียวแม่บอกว่าอย่า เออ ทำไมอย่างนี้เนี่ย ฮะอย่านะอย่าไปไล่งัวเขา อ่าไม่เอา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 สิสิ แม่มันเหยียบเหยียบเอาเอา เดี๋ยวโดนแม่มันเตะแน่ไอ้เขียว ยัง พูดไม่ฟังนี่ ดูแม่มันยืนมองนะเดี๋ยวมึงโดนแน่ ไอ้หนุ่มไม่มาพวกกลับไปไป ไป พ้นมาแล้วเนี่ยแม่จะไปแล้ว แม่จะไปแล้วเนี่ยจะตามมาทำไมไม่อิ่มเลย หื ไม่อิ่มข้าวเลย โอ้ยเบื่อจังวะ เบื่อหมาสามตัวนี่จังเลยวะ ไอ้เขียวแม่บอกอย่าไปไล่งัวนะเดี๋ยวเขาตีเอานะ เขาตีตายเดี๋ยวเหอะอะ อะ วิ่งตามมากันจนได้ กินแล้วก็จะกินอะไรอีกอะเนี่ย อะ อะ กินเลยไม่ให้แล้วพอแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ให้ดำมั่งไอ้ดำคอยเลยเนี่ย เขียวย่าไปขับงัวนะ เดี๋ยวเขาตีแต่เขานั้นตีนะ แล้วข้องเขาตี ขาหัก ไปแม่ไปแล้ว